เรามาถึงโครงสร้างหลักแล้วกันเนอะของความรักนะขอกระโดดข้ามมานิดนึงโครงสร้างหลักของความรักเนี่ยมันมีประกอบด้วย3อย่าง ใช่ไหมครับโค้ชอุ้มเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับมีอะไรบ้างครับโค้ชอุ้ม
อืม โครงสร้างของความรักเนี่ยนะคะ ข้อ 1 เลยเนี่ย นะคะ เราจะต้องมีความ ให้เกียรติกันน่ะ
อืมครับ
นะคะ หรือว่า เป็นความเคารพซึ่งกันและกัน เคารพในที่นี้ไม่ใช่ว่าจะต้องไหว้เช้าไหว้เย็นไม่ใช่นะ
อืม อืมอืมอืม
ไม่ใช่นะคะ เคารพในที่นี้มันหมายถึงการให้เกียรติกันและกันนะคะ
อือฮึ
ฟังดีๆนะคะ แล้วจะบอกว่าทุกคนสามารถที่จะเอาข้อต่างๆเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะ ใครก็ตามที่มีปัญหากับคู่รักอยู่นะคะ
อืม
ใครก็ตามที่รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมฉันชอบคนนี้แล้ว ทำไมเขาไม่รัก แล้วเขาไม่รักเราตอบอะ
อืม
เหมือนเราแบบไปตามเขาฝ่ายเดียว นะคะ ทำไมรู้สึกว่าเวลาเราไลน์ไปแล้วอะ ทำไมเขาไม่ตอบเราอะ
อืมอ่านแล้วไม่ตอบเอออ่านแล้วไม่ตอบ
อ่านแล้วไม่ตอบ เอ๊ะ ยุ่งอยู่เหรอ ถามว่างานยุ่งขนาดนั้นเลยไหม
อืม อืม
นะคะ อาจจะไม่ได้ยุ่งขนาดนั้น แต่ว่าแล้วทำไมอ่านแล้วไม่ตอบ
อ่า
ทำไมแชทของเรามันมีแต่ข้อความของเราอะ
อืม
ทำไมไม่เห็นมีข้อความของเขาเลย มันเป็นเพราะอะไร
อืม
นะคะวันนี้
สัญญาณเน็ตไม่ดีหรือเปล่าครับ
สัญญาณไม่ดีหรือเปล่านะคะแต่เมื่อกี้เพิ่งวางสายกันไปอะไรอย่างงี้
สัญญาณไม่ดีหรือเปล่าอืม อื ม
องค์ประกอบของความรักที่ดีเนี่ยนะคะ เมื่อกี้เราเกริ่นไปแล้วว่า 1 จะต้องมีความเคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกัน
อือฮึ
ที่สำคัญเลยนะคะ จะต้องชื่นชมคุณสมบัติที่โดดเด่นของคนรัก คุณสมบัติตรงนี้หรือว่าวิธีการตรงนี้มันให้อะไรกับคนฟังบ้าง
การที่เราจะชื่นชมคนรักของเราได้อย่างจริงใจด้วยนะ เราต้องรู้สึก อย่างนั้นจริงๆนะครับเริ่มต้นเนี่ยเราอาจจะต้อง คือบางทีเราเห็นกันบ่อยๆนะโดยเฉพาะคนที่อาจจะคบกันมาระยะหนึ่งแล้วก็อาจจะเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มมองข้อเสียเห็นข้อเสียมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามฝึกตัวเองให้ลองไปมองสิ่งดีๆที่เขามีอยู่นะครับ เพราะความสัมพันธ์เนี่ยมันจะ ยั่งยืนยงต่อไปได้เนี่ย มันคือความรู้สึกที่เขาเรียกว่าให้เกียรติซึ่งกันและกัน การที่เรา มัวแต่พูดถึงข้อเสียของเขาด้วยความหวังดีก็ตามนะครับเราอยากให้เขาปรับปรุงให้มันดีขึ้นถูกไหมเวลาคบกันเราไม่ได้ปรารถนาร้ายที่จะให้เขาแบบมีชีวิตแย่ลงแต่งตัวซกมกสิแต่งตัวอย่างนี้สิอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรามองจากข้อเสียเนี่ย แล้วไม่มองไม่เห็นข้อดีเลยเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งเขาจะรู้สึกยังไงฮะมันเริ่มมาจากจุดเล็กๆก็คือการให้เกียรติกันนี่แหละครับใช่
ทีนี้มาข้อ2ค่ะ ข้อ 2นะคะ
อือฮึ
ก็คือการไว้วางใจซึ่งกันและกันค่ะ แล้วก็
อือฮึ
การรักษาคำพูดนะคะ
อืม
รักษาคำพูดเนี่ยมันสำคัญมากเลยนะ คนเราพูดอะไรไว้ว่าจะทำอะไร ต้องทำในสิ่งที่พูดนะคะ
ครับ
ถ้า
อืม
เราพูดอย่างเดียวแต่เราไม่ทำในสิ่งที่พูด
อืม
เป็นไงคะ ความเชื่อใจ ความ ไว้เนื้อเชื่อใจ ความตรงไปตรงมาก็ลดน้อยลงเรื่อยๆนะคะ
จริงครับจริง ครับ